สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน็ตติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันนี้มีมาฝากทั้งหมด สี่ อี พี สี่ ตัวเน้น และตอนนี้ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี สี่ เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่สี่ เซบีย่ากับแอตมาดริด ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่มารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยขอบคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลสองพูโดยแฮนดิแคป เซบีย่ากับแอตมาดริด ศึกลาลิก้าสเปน แข่งขันกันตอนเที่ยงคืนครึ่ง แอตมาดริดทีมเยือนบุกต่อปอปาขาว เซบีย่ากับแอตมาดริดเนี่ย จริงๆเรื่องเรื่องของชื่อชั้นทีมเนี่ย พวกเขาก็ถือว่าอยู่ในระดับหัวหัว อยู่ระดับต้นๆของลาลิก้านะ เพราะว่าเราก็จะเห็นเซบีย่าไปลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เราเห็นแอตมาดริดไปลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก คือไปเล่นในเกมบอลถ้วยยุโรปอะ เพียงแต่สถานการณ์ในลีก ฤดูกาลนี้ เซบีย่ามันกลับไม่ได้อยู่ในจุดที่ควรอยู่ แต่แอตมาดริดเขายังคงเหมือนเดิม เป็นทีมกลุ่มนำตลอด คงเส้นคงวา แต่อาการมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปไล่เรียงดูกันดีกว่า เหมือนเดิมนะ เช็คข้อมูลเบื้องต้นกันก่อน รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหาม เริ่มต้นกันที่ตารางลีก ตารางลีก เซบีย่าอยู่อันดับที่ สิบห้า ครับ มีอยู่ ยี่สิบ คะแนนครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในทีมที่ยังลุ้นอีกการตกชั้น ยังไม่ดิ้นไม่หลุด ยังไม่ห่าง ยังสามารถลงไป เวียนว่ายในโซนท้ายตารางได้ตลอดเวลา อย่างน้อยอันดับที่ สิบแปด คาดิสก็ไล่จี้อยู่แค่ สาม คะแนน เพราะนั้นเซบีย่ายังต้อง ยังต้องพยายามต่อไป เพื่อให้ปลอดภัย เพื่อให้ชัวร์นะ ยี่สิบ คะแนนยังไม่ชัวร์นะ สำหรับเซบีย่า ก็กลายเป็นทีมอยู่โซนท้าย ทั้งที่มันน่าจะอยู่กลุ่มนำนะ นี่เซบีย่านี่มันเป็นทีมระดับคว้าแชมป์คว้าแชมป์ยุโรปด้วยซ้ำนะ อย่างยูโรป้านี่เขาคว้ามาแล้วนะโหแต่ฤดูกาลนี้เหมือนไปเน้นในเกมบอลถ้วยเกินไปอ่ะ แล้วเกมลีกก็ดูแบบขาดสมาธิอ่ะ แล้วมันยิงยาวมาเลยนะ มันล่วงหล่นมามาอยู่อันดับที่สิบห้าเลยอ่ะ ต้องคิดดูอ่ะเล่นไป ยี่สิบสาม เกมเป็นไปได้ไงทีมอย่างเซบีย่าชนะในเกมลีกได้แค่ สี่ นัดเท่านั้นอ่ะ ในขณะที่แอตมาดริด ก็ยังคงอยู่ในจุดที่ควรอยู่ครับ อยู่อันดับที่สี่ของตาราง มีอยู่ สี่สิบแปด คะแนน และแน่นอน พวกเขาก็จะพยายามอย่างเต็มที่ เพื่อที่จะขยับขึ้นไปแตะเลขห้า นะ หมายถึงคะแนนนะ พอไปแตะเลขห้าเนี่ยก็มีโอกาสแซงบาร์เซโลนาได้ มีโอกาสไล่จี้คิโรนาได้ เพราะอย่าลืมว่าคิโรนาเองเนี่ย ก็เพิ่งจะแพ้กับเรอัลมาดริดยับ สี่ศูนย์ นะ ตำแหน่งแชมป์ ตำแหน่งจ่าฝูงเนี่ยเรอัลมาดริดเนี่ยน่าจะยิงยาวๆแล้ว มีระยะห่างเรียกว่าห้าคะแนนแล้วด้วย เอ่อ ก็เรียกว่าเดี๋ยวจะมีกลุ่มที่สองเนี่ยลุ้นอันดับที่สองหรือที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ย แย่งชิงกันเนี่ยนะ ที่เห็นเห็นนะ ที่ดูหวังจะมีความเป็นไปได้นะ ก็ดูนี่แหละครับ จะเป็นคิโรนา บาร์เซโลนา แอตมาดริด แล้วก็บิลบาว ที่ไล่เรียงอย่างนี้เพราะอะไรครับกำลังจะบอกว่า ทั้งเซบีย่าทั้งแอตมาดริด ต่างต้องการสามคะแนนเต็มแบบสุดๆด้วยกันทั้งคู่ ด้วยจุดประสงค์ที่แตกต่าง เซบีย่าขอยันตัวเองให้ห่างจากพื้นที่สีแดง แต่ในขณะที่แอตมาดริดต้องพยายามมีสามคะแนนเพื่อที่จะไป ร่วมด้วยช่วยกันแย่งพื้นที่ยุโรป มันแน่นอนครับ เซบีย่ากับแอตมาดริดครับ นี่เริ่มต้นนะ ที่ตารางลีก ผลงานห้าเกมหลังสุดของเซบีย่า ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สอง ก็ถือว่าโอเคขึ้น อย่างน้อยในสองเกมลีกหลังสุดก็มีถึงสี่คะแนน จากการเสมอโอซาชนะราโยเวกาโน นะครับ ก็ทำให้อาการดีขึ้นในการลงหนีตกชั้นอ่ะ การลงทุนมีกำไรนะ กำไรไปสองเกมครึ่งขาดทุนสองเกมหักลบกลบหนี้แล้วก็ ยังมีตังค์ซื้อมาม่าได้ นะมาม่ามิกแพ็คทั้งสองห่อไข่ อีกทั้งสองฟองต้อนใส่ลงไป นะหรือว่าจะเปลี่ยนเป็นปลากระป๋องต้อนใส่ลงไปในมาม่าต้มยำนะ โอ้ยถ้ามิกแพ็คสองห่อเป็นมาม่าต้มยำ ใส่ปลากระป๋อง หรือว่าใส่ไข่ก็ได้ กินคนเดียวนี่จุกเลยนะ จุกเอาจุกเรียกว่าเหลือเลย แต่ถ้ากินสองคนก็ยังไหวอยู่นะเพราะว่ามาม่ามิกแพ็คนี่ก็ นะ ได้อิ่มได้อิ่มได้อิ่มนะ ส่วนแอตมาดริด อ่าพูดเบิ่งมาม่า หิวขึ้นมาเลย เพราะเมื่อเมื่อคืนวันเสาร์นี่ จุก เมื่อคืนวันเสาร์ผลงานมันจุกจริงๆ โอ้โห แมนซิตี้เม็ดสามก็ไม่มีเคลียร์ฟรี ลิเวอร์พูลก็ ไม่ขาดนะยิงนำหนึ่งศูนย์โดนตีเสมอซะ ก็เลยยิงได้แค่สามหนึ่งโดนไปหูหนึ่ง ฟูแลมก็ดันมาเก่ง เชฟยูนี่ตะลึงเลย อะไรวะมวย หนูถ้าถามฟอร์มดีๆได้ในบ้านไบรตันยังกดทั้งสี่ศูนย์ แพ้ได้ไงวะเนี่ยกับเชฟยูโอ้ตายตายตาย นะต้องจัดมาม่าไปก่อนแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยววันอาทิตย์ เชื่อว่าจะถอดคืนได้นะ ผลงานของแอตมาดริดอ่ะเลยเรื่อยเลยเลยเรื่องมันเรื่องอื่นเลย อ่าหมดหน่อยแล้วกันอึดอัดหมดมาทุกคลิปแล้วเนี่ย ผลงานห้าเกมหลังสุดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง นะครับล่าสุดก็เพิ่งจะแพ้ให้กับแอตเลติกบิลบาโอในเกมบอลถ้วย แต่โดยรวมแล้วผลงานก็ยังโอเคละนะโอเคอยู่ใช้ได้อยู่ การลงทุน คนต้องบอกว่าไม่น่าเชื่อนะ การลงทุนมันนั้นมันมันนั้นคล้ายๆกันตรงที่มันมีกำไรอะ กำไรสองเกมครับเจ้าหนึ่งเกมครับแต่ขาดทุนเกมครึ่งครับ หักลบกลบหนี้แล้วก็ ซื้อมาม่าได้ครับผมพูดเหมือนเทมย่าเลยซื้อมาม่าได้ครับ มาม่าบิ๊กแพ็คครับแนะนำเลยครับสองห่อเลยถ้ากลัวไม่อิ่มเพราะนี่ถึงขั้นจุกตายได้เลยนะสองห่อบิ๊กแพ็คอ่ะ นะแล้วถ้าเติมปลากระป๋องเลยนะอืมหรือว่าเปลี่ยนเป็นเติมไข่ไข่หน่อยก็ได้ นะครับ นะถ้าปลากระป๋องนี่เอาเนื้อปลานะ อย่าเอาน้ำซอสลงไปเยอะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียรสชาติต้มยำนะ พูดเหมือนเจนจัดไปอย่างนั้น อ่าเดี๋ยวต้องไปจัดซะหน่อยละ ส่วนผลงานห้าเกมหลังสุดการเจอกัน ปรากฏว่าแอตมาดริดดูดีกว่าแล้วครับชนะไปสี่เกมเสมอหนึ่งเกม ในห้าเกมหลังสุด เพราะนั้น มีจุดหนึ่งแล้วที่แอตมาดริดดูดีกว่าคือการเจอกัน สถิติมันดูดีกว่าจริงๆชัดเจนและราคาต่อมาแม้จะบอลเป็นบอลนอกบ้านต่อในบ้าน แต่มันก็ไม่ได้ต่อแพงนะต่อแค่ปอปลาขาว ก็มีลุ้นอยู่นะมีลุ้นอยู่ คือถ้าแอตมาดริดเนี่ย บุกเอาชนะไม่ได้เนี่ย เออก็ยังเชื่อว่าไม่แพ้กลับออกมาเหมือนกันแหละถ้าปอปลาคือยอมเสี่ยงเสียหูแลกกินหัว เพราะนั้นในข้อมูลพื้นฐานเนี่ยตั้งแต่อันดับและคะแนนในตาราง ผลงานห้าเกมหลังของทั้งสองฝั่ง การลงทุนการเจอกัน ให้ให้น้ำหนักไปทางแอตมาดริดครับ สองพูโดยแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย วันนี้เจ้าทั้งห้ารายในส่วนของราคาพู เลือกอยู่กับแอตมาดริดปรับราคาลดลงหมดเลยห้ารายครบถ้วน ช่องเสมอปรับเพิ่มขึ้นหมดเลย ช่องทีมเจ้าบ้านเซบีย่าก็ปรับเพิ่มขึ้นหมดเลย พูเลือกแอตมาดริด แฮนดิแคปปรับมาของแอตมาดริด เจ้าก็เลือกบอลต่อแอตมาดริด สี่ต่อหนึ่งปรับราคาลดลงในช่องแอตมาดริด และห้าเจ้าปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องบอลรองเจ้าบ้านเซบีย่า เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้อยู่กับเรอัลมาดเอออยู่กับแอตมาดริด อ่าไม่รู้ผมพูดผิดไปเลยแอตมาดริดว่านะแอตมาดริดนะ พูกับแฮนดิแคปอยู่กับแอตมาดริด และข้อมูลพื้นฐานมันสักครู่ผมบอกแล้วมันโน้มันเอียงไปทางแอตมาดริดนะ เพราะนั้นถ้าเอามาบวกรวมกันเนี่ย ผมขออนุญาตใช้คำว่า บอลโอเคจะเลือกอยู่ต่อกับแอตมาดริดเป็นของถูกของดีก็แล้วกัน อยู่แอตมาดริดเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาว เป็นของถูกของดี เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่สี่ ใน อี พี สี่ ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ ปิดท้ายด้วยแอตมาดริด สำหรับท่านใดยังไม่ได้รับฟัง อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วน ขอบคุณมากๆครับ